หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
สี่นะคะ ก็มาช่วยร่วมนะคะขายเสื้อกันแล้วก็
ค่ะ
มาช่วยกันอะไรนะ
รณรงค์ให้ให้ทุกคนดูแลรักอ่ารักษาสุนัขรักสุนัข
รัก สุนัขกับแมวใช
ใช่
เพราะส่วนตั่วทาทาก็เหมือนเป็นคนที่รักน้องหมาอยู่แล้วด้วยเออเออ
มากค่ะหมอก็รัก
มีหลายตัว
หมอก็รักแต่ว่า ฝากถึงเรื่องเสื้อก่อนแล้วกันนะคะเสื้อก็สำหรับใครนะคะที่ไม่สามารถนำน้องนะคะไปเลี้ยงหรืออุปการะได้นะคะก็ซื้อเสื้อนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะทำบุญกับ
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญร่วมกัน
ทำบุญกับพระองค์พาท่านนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้
ใช่ครับ
ให้น้องๆนะคะมีบ้านอยู่ที่ดีนะคะแล้วก็
ใช่ แล้วมันทำหมันด้วย
ได้ทำหมันด้วยใช่แล้วก็สำหรับน้องน้องๆที่โดนทำร้ายด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนพูดได้
ใช่
อืม
อ่าขออัปเดตเรื่องแบบ
โอเคค่ะชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้างคะ
ชีวิตคู่สามีภรรยานิดนึงค่ะพี่ชามันหวานไหมคะตื่นเช้ามาเจอหน้ากันทุกวัน
เป็นยังไง ขัดเขิน เออ
ก็ดีค่ะ
<laughs> เขิน
ปากเขินนี่คือเขิน
เปล่าค่ะเหนื่อย เพราะว่าสามสี่วันนี้เราไปไหว้ผู้ใหญ่มานะคะเนื่องจากงานเราบอกบอกแล้วก็คือเราไปแต่งกันสองคนแล้วก็เชิญเชิญพี่ๆสื่อมวลชนมามาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส
อืม อืม
ไม่ได้ร้องไห้นะคะ
<chuckles>
ที่ฉันซับเหงื่อก่อน
เออ
ก็
ค่ะ
ไปขอขอพรจากผู้ใหญ่ที่มีบุญคุณกับเราทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ยังไม่จบยังเหลือเยอะ
ค่ะเออ จริงๆทาทาเริ่มชินกับคำว่าสามีภรรยาการใช้ชีวิตคู่หรือยังนะตอนนี้
ยังค่ะถึงเห่อมากต้องบอกว่าเมื่อกี้ก็ยังเหมือนพูดบนเวที
อ๋อ เออ
ค่ะ
อืม
เห่อเห่อ
พี่หมอล่ะคะ วันนี้ดูดูแลจะถึง
ดีครับมีความสุขครับ
สวีทสุด
เรา เราพยายามคงความหวานนี้ไปตลอดนะครับ
อืม
ๆ อันนี้
เราไม่คือ เราทำตามความรู้สึกของใจเราจริงๆอะค่ะคืออย่างแบบว่า
ใช่ ครับ
คือตอนนี้ตอนนี้บอกตรงๆว่าโล่งโล่งใจไปเยอะเพราะว่าเอ่อพอได้ออกมากันแบบนี้แล้วก็ได้พูดแบบนี้เราก็รู้สึกดีแล้วก็ดีใจกับคำอวยพรแล้วก็เอ่อแล้วก็คำคำ blessing ทั้งหลายแล้วก็แบบคือมันก็เลยเกิดเป็นความความหวานและความสุขฉะนั้นต้องบอกว่าขอขอบคุณคนรอบข้างจริงๆที่
ใช่
ที่แบบ ที่เชื่อมั่นในคู่ของเราแล้วก็แล้วก็เอ็นดูเมตตาแล้วก็ให้คำอวยพรแบบ มีแบบหลายวันแล้วนั่งกับหมอดูแล้วแบบหมอไม่หมอดูหมอดูเนี่ยนะหมอนั่งดูกับหมอแล้วแบบนั่งร้องไห้แบบกับคำคำอวยพรให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำอวยพร ต่างๆน้ำใจ
มีทั้งจากผู้ใหญ่ที่แบบว่าเป็นแบบเป็นแบบเคร่งครัดว่าแบบว่าเออจะต้องปฏิบัติกันยังไงจนแบบแฟนๆที่บอกว่าไม่เคยรู้จักแบบว่าคือมีหลายคนมาบอกว่า ไม่เคยรู้จักคุณทาทากับคุณหมอแต่แบบรักคุณทาทากับคุณหมอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออน่ารักเราก็จะพยายามแบบเป็นคู่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เออ
ครับ
ดูแลกันและกันยังไงบ้าง
อย่างตอนนี้ตอนเช้าแบบทำอาหารเช้าหรือว่าอะไรยังไงกัน
เอ อเป็นแม่บ้านอะไรอย่างงี้
ตอน
บ้าง
ไหม
ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรให้ใครกินเลยค่ะเพราะว่า กว่าจะลุกขึ้นมาได้ก็แย่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้หมอน่ารักเพราะว่า
ก็
ตัวทาเองเจ็บคอมากพอสมควรเป็นร้อนในอยู่เพราะตั้งแต่วันงานเนี่ยพูดเยอะแล้วก็แบบ
ตั้งแต่วันงาน
พูดมากอยู่แล้วอะเนอะเออแต่แบบเป็นร้อนในแล้วก็แบบกล่องเสียงอักเสบนิดนึงอะค่ะก็เลยหมอเขาก็จะจะตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยชงชาให้ทานบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะดูแล
คือทำหน้าที่สามีดีเลยใช่ไหม
ดีมากค่ะไม่ต้องห่วงค่ะไข่ในหินค่ะ
แล้วภรรยาคนนี้ล่ะคะพี่หมอ
<laughs> ทาเขาดูแลผมดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อวานก็จริงๆยูก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้ให้ให้ทานนะใช่ทานเมื่อคืนก็
วันก่อนทากดแอร์ค่ะหมอร้อนแอร์ไม่เย็นไปทะเลาะกับแอร์
โอ้
<laughs>
ย
ยังไม่มีเรื่องกับผัวฉัน
ที่บ้านใช่ไหม
ที่บ้านที่บ้านจะโวยจะไปทำนอกที่สถานที่เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า
หลังจากหลังจาก
เตรียม จะไปเที่ยวพักผ่อนกันไหมคะช่วงนี้
เอ่อ
น่าจะมีแต่ถ้าเกิดว่ามีอันแรกก็น่าจะเป็นภูเก็ตเนาะเป็นไปง่ายๆไปเป็นงานของทา
ยังเลยค่ะ น่าจะเป็นภูเก็ตก่อนค่ะเป็นภูเก็ตหัวหินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วางแผนจะไปกันเมื่อไหร่คะ
อยากจะไปอาทิตย์หน้าแต่คงไม่ได้ไปแล้วค่ะตอนนี้งานค่อนข้างเยอะแล้วก็สองคนก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ทำงานก่อนแล้วก็ไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆชีวิตเราเราก็เที่ยวมาด้วยกันเยอะแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินดีกว่าเพื่อที่จะได้มีน้อง
ใช่ ใช่ <laughs>
หลายคนก็บอกว่าตอนนี้ดูพี่หมอออกงานกับทาทาบ่อยเหมือนกัน
ครับ
จริงๆทาทาเขินๆหรือเริ่มชินอะไรบ้างไหมคะ
บ่อยครับ
แต่เมื่อก่อนตอนที่เราเป็นแฟนเมื่อก่อนก็มาอย่างนี้ตลอดนะแต่ยังเรายังไม่มีคนใช่ก็ก็โอเคครับก็
แสดงว่าชิน
คือ
อะไรที่มากับเขาได้เป็นเพื่อนเขาได้ก็มา
เขาจะชอบถามมาตลอดบอกว่าเขาทำโอเคไหมอ่ะเพราะว่าคือเขาจะอยู่เบื้องหลังมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ทาเขาบอกว่าก็ไม่ได้นะเพราะว่าทาเป็นคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วเขาเขาเขามีมียศนี้แล้ว <laughs> ต้องออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงมากจริงๆเขากลัวแบบทำไม่ดี
เออก็ติดกันทั้งคู่อะครับผมว่า <laughs>
ไปเรื่องลูกนี่ไปหาหมอปรึกษาเรื่องสุขภาพอะไรยังคะพี่
ยังไม่ไม่ไม่ค่ะคือเอ่อความตั้งใจของเราคือเราจะจะลองดูก่อนจะลองจะลองสักหกเดือนแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ไม่เขายังไม่มาก็คงจะต้องปรึกษาคุณหมอเพราะว่ายังไงก็ตามเรารู้สึกว่าเออแบบยังไงเราอยากได้ธรรมชาติแล้วค่อยปรึกษาหมอฉะนั้นข่าวทำกิฟไม่มีนะคะดิฉันจะท้องเองให้ได้ ดิฉันประกาศตัว
เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหา
คือเหมือนที่บอกอะค่ะตอนนี้สุขภาพทางแข็งแรงดีจริงๆคุณหมอก็ไฟเขียวปล่อยปล่อยให้ได้เลยก็แต่บอกคุณหมอบอกว่าเหลืออีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอปล่อยข่าวเป็นปลายปีนี้แล้วกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่หายสำหรับโรคไทรอยด์
ต้องโดบอะไรไหมคะยาจีนไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้โดบยาจีนแต่ป่าไอเนี้ยค่ะร้อนในอะค่ะมีใครมีไอเดียร้อนในดีๆบ้างไหมคะที่ฉันเป็นมาสองอาทิตย์แล้วค่ะเนี่ยดิฉันทรมานมาก ไม่ไม่ไม่ยังไม่มีครับคือบอกตรงๆว่าธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะได้แล้วตอนนี้คือแบบ ไม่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 กินยาไม่มีอะไรเลย
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนาะ
ปฏิบัติการ
ลดลดกำลังปฏิบัติการแล้วใช่ไหม
เริ่มมาหลายวันแล้วค่ะ
มีหน้าไม่มีแรงตื้อ
ไม่ใช่เลย
นะ ไม่กด
กดดันไหมคะพี่
ไม่กดดันครับก็อย่างอย่างที่บอกว่าเราก็พยายามอย่างดีที่สุดแต่แบบธรรมชาติดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่ามันอะไรไม่อำนวยก็ต้องคงต้องพึ่งคุณหมอแค่นั้นเองใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
หวานถ่ายรูปกันหน่อยนะถ่ายรูปคู่หน่อยนะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่